สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญแปลก มาให้ข้อมูลเพื่อนๆอีก เหมือนเดิม กับเหรียญชนิด 5 บาท ของรัชกาลที่ 9 พระเศียรใหญ่ แบบบางที่มีเนื้อเกิน ของปีพ.ศ. 2552 ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้รับชมข้อมูล เหรียญใหม่ๆ จากทางช่องนำมาให้ข้อมูลกัน ก็มาพบกับเหรียญนะครับ ชนิด 5 บาท พระเศียรใหญ่ แบบบาง นะครับ ปีพ.ศ. 2552 นะครับ ที่มีเนื้อเกิน เนื้อเกินแบบไหนก็ไปชม นะครับ เหรียญนี้นะครับ มีเนื้อเกินนะครับ ตรงขอบ ด้านบนนะครับ มีเนื้อเกินเป็นลักษณะ สีทองแดง นะครับ อมขอบ นะครับ เป็นวงกว้างพอประมาณ นะครับ เหรียญนี้ก็ยังไม่มีความนิยมยังไม่มีราคาการซื้อขาย นะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็ไม่ได้ประกาศรับซื้อ เพียงแต่ ทำคลิปแนะนำเหรียญแปลก ให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้รับ ข้อมูลกัน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ